เอาเหรอ
แล้วแล้วแล้วพวกพี่ก็คืออ่อนให้
เออ
สุดๆแล้ว
พวกพี่แบบพยายามอ่ะ
น้ำก็ช้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอา
มันก็ยังชนะอีกอ่ะ
เอา
พี่
อ่า
ไม่ใช่ว่าเขาเตรียมของรางวัลที่พี่ต้องชนะแล้วผมต้องแกล้งแพ้เหรอพี่
ฮะจริงเหรอ
他说呢，其实呢，他想就是想输的，这个游戏没想过要赢，他已经尽量了，就是想要输，但没想到还是赢了。
ใช่
คนแพ้คนแพ้ก็ต้องมีบทลงโทษไหมแบบเนี้ย
แล้วแต่รุ่นพี่เลยครับรุ่นพี่เอาไงครับ
เฮ้ย
อาจารย์ว่าไง
ต้องมีพี่
ให้หัวหน้าทีมตัดสินครับ
จริงๆผมก็ไม่อยากแบบลงโทษน้องแต่ว่าก็ต้องนิดนึงอะเนาะเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอา
โอ้ย
เอาขอแบบ
เออน่ารักน่ารัก
อ่ะ
อะไรดี
เอา
他说，其实呢，输的人呢应该是被惩罚的。他说，其实我也不想惩罚弟弟，太太残忍了。
เอางี้ดีกว่าถามแฟนๆ
เอออยากให้ทำอะไรดีอ่ะ
แฟนๆต้าห์อู๋ออฟโรดดีกว่าว่าอยากให้ลงโทษยังไงดี
他说：“ 到我 offer 的粉丝们，你们想要他们怎么样被惩罚呢？跳舞吗？脱衣服，脱衣跳舞，脱衣เขาบอกว่าเต้นแล้วก็ถอดเสื้อด้วยครับ
เฮ้ย
เต้นไปถอดไปครับ ก็ไม่เป็นไรถอดถอดแค่ข้างนอกเฉยๆตึ๊ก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 
อ๋อ
เอาละครับผม เอาไหมครับ พร้อมไหมครับ
เอ๊ะยังไงดี
หัวหน้าทีมว่าไงครับ
หัวหน้าทีมว่าไง
ตามใจแฟนคลับแล้วกัน
อ่ะ
อ่ะเอา
ขอสิบวิพอเต้นสิบวิ
อ่ะ
เอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไร
เอาเอาเพลงอันนี้เพลงรักแท้
เอาเพลงรักแท้
เต้นเพลงรักแท้
อ่ะ
เต้นเพลงรักแท้
ได้ เราร้องแล้วก็เต้นนะครับผม好，现在马上呢就要让大家跳。
เต้นเพลงรักแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงร้องไงพี่เดี๋ยวแป๊บนึงท่อน
ขอ
อ๋อโอเคมาละ
ขอแบบพี่พี่ขอพี่ขอแค่สิบวินะแต่พี่ขอแบบเซ็กซี่ที่สุด
โอเค ครับ
เฮ้ย
เอาเพลงรักแท้แบบเซ็กซี่
ทั้งสองคนต้องแบบต้อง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 สื่อสารกันด้วยนะในเพลงนะ
เอาเร็วๆนะครับหมดเวลานะครับผม
อ่ะสิบวิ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 
ครับ
อ่ะ ไปสามสองหนึ่ง let's go
ได้ได้เซ็กซี่
เอา
อ่าโอเค 掌声鼓励
เอ้ ยพอแล้ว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 
掌声鼓励ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำอะไรกำลังสนุกเลย
พอพอแล้ว
เอาละครับ
จะทำอะไรก็ไม่รู้
พอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว
โอ้โหวันนี้
น่ารัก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 
เอาพอเป็นหอมปากหอมคอ
อ่า
เออ
นะ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับผม
ครับ